ครับผมสวัสดีครับจากช่องไร่สวนอินทผลัมแสนล้านนะครับผมกับไอ้มวลมันโหดครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับอ่าผม จะมาใส่ปุ๋ยนะครับเป็นมื้อในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกครับผม ผมเป็นผู้ใส่ปุ๋ย เฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่เป็นผู้ไปเอาจอกนะครับจอกหูหนูอยู่โน่นหนองเลิงครับ ใครอยากได้สนใจก็ไปลงทะเบียนเอาอยู่กองสาธารณสุขเทศบาลตอนยะนานะครับ ลงรายชื่อแล้วก็ไปเอาเลยครับ ถ้าพ่อแต่แม่ผมเพิ่งจะเอามา มื้อละรถสองรถนะครับผมผมก็เป็นผู้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ขี้งวกปุ๋ยคอกนะครับใส่แล้วก็ รดน้ำครับผมรดน้ำแล้วก็จังเอา จอกหูหนูมาทับ ทับเต็มที่เฮาเอาหญ้าออกนะครับ แล้วก็รดน้ำอีกครับผม ครับก็ตามรูปเลยนะครับผมถ้าพ่อและแม่ผมยังแข็งแรงอยู่ครับอ่า ส่วนมีหยังถามนะครับผมเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยเป็นจั่งใด แล้วก็การเฮ็ดจั่งใดกับอันอินทผลัม ของผมนี่มันสามปีครับปีนี้ก็ได้ ตัวเมียนะครับผมได้ตัวเมียอยู่ยี่สิบห้าต้นนะครับอ่ายี่สิบห้าต้น ตัวผู้นี่ประมาณสามสิบนะครับผมยังบ่แสดงเพศนี่ ประมาณยี่สิบต้นนะครับผม ครับผม ดีจังใด ติชมแล้วก็ อ่าส่งกดไลค์กดติดตามนะครับผมให้กดไลค์กดติดตามก็ขอให้ร่ำรวยครับหมื่นล้านแสนล้านนะครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ